แทนแท้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งในช่วงตอนบ่ายนะฮะสำหรับรถที่อยู่ด้านหลังของผมอันนี้ก็เป็นงานต่อเนื่องจากช่วงเช้านะครับ เราพามาดูกันสำหรับรถ Lexus นะครับตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ สามร้อยนะครับเป็นรถนั่นแทบจะเป็นรถใหม่เลยดีกว่านะครับก่อนหน้านี้นะฮะก็ มียางมะตอยมาครับในช่วงล่างทั้งทางทางด้านขวาเลยก็ค่อนข้างเยอะมากลูกค้าไป รุยยางมะตอยมานะครับแล้วก็ภาพก่อนหน้านี้ถ้าใครอยากรู้ว่าเยอะขนาดไหนนะกลับไปดูไลฟ์สดก่อนหน้านะครับว่ายางมะตอยมาเยอะขนาดไหนเป็นก้อนเลยเป็นก้อนมามามาแบบมาเป็นเลนเลยนะนะ <laughs> ทั้งหินตรงหินทรายมาพิบเลยนะครับตอนนี้ตอนนี้นะครับถึงช่วงเวลานะครับส่งงาน พามาตรวจงานก่อนจะประกอบตอนนี้เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยผมแนะนำให้ลูกค้ามาดูงานกันก่อนประกอบด้วยแต่ว่าก่อนที่ลูกค้าจะมาผมขอไลฟ์สดก่อนจะได้ไม่ไม่ยืดยาวเกินไปมาถึงก็จะได้ประกอบรถและส่งได้เลยนะครับโอเคสำหรับตอนนี้นะ กับ การล้างช่วงล่างแบบถอดล้อนะครับที่เราทำกันให้ดูนะครับในกรณีพวกนี้ปกติไม่ค่อยได้เห็นกันหรอกเพราะว่าถึงเวลาทำงานเนี่ยมันก็จะต่อเนื่องกันไปเราก็ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูหลายๆหลายคนก็อาจจะไม่ได้เห็นว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับแต่วันนี้นะครับได้โอกาสนะครับ ทำให้ดูได้ก็ถือว่าค่อนข้างเยี่ยมเลยทีเดียวก่อนหน้านี้หลายๆคนก็จะเห็นนะว่าสภาพ ก่อนที่มาเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างด้วยว่าสวยขนาดไหนกลับไปดู กล้องด้านหลังครับ อ่าตอนนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นคือ ล้อหน้านะครับทางขวานะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับยางมาตรงยางมะตอยนะก็เต็มไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวิตช์ไม่ว่าจะเป็นส่วนคันชักคันส่งปีกนงปีกนกนะฮะ เห็นอย่างนี้ไม่ได้ง่ายนะครับ ต้องใช้เวลากันระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อถือว่าออกมาค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะปกติตรงกำมะหยี่เนี่ยไม่ได้เอาออกง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้ายางมะตอยแบบสดๆใหม่ๆนี่แทบจะเอาออกไม่ได้เลยนะฮะตอนนี้ออกมาได้สวยงามเลยนะแทบจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะทีเดียวแล้วก็ในส่วนตรงนี้อ่าในตรงนี้จะมียางมะตอยวิ่งเข้าไปเอ่อเยอะพอสมควรแล้วก็เราก็เคลียร์ให้ลูกค้าแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งถอดเพิ่งถอดเลยเห็นป่ะเพิ่งถอดเสร็จแล้วก็เพิ่งใส่กลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงล่างนะครับนี่พาให้ดูหลายๆจุดนะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะมียางมะตอยเต็มไปหมดเลยตอนนี้ก็ เรียบร้อยสวยงามนะครับ จะบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับกว่าจะออกมาได้ขนาดนี้เนี่ยเราใช้เวลา นะครับในการทำงานอยู่ประมาณ จะบอกว่าครึ่งวัน ก็อาจจะเกินนะเพราะว่าเราเริ่มถอดล้อเนี่ยตั้งแต่สิบโมงตอนนี้ก็ จะเย็นแล้วนะครับพาดูล้อหลัง ล้อหลังเนี่ยในส่วนของโช้คนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้มียางมะตอยอยู่เป็นกลองเลยนะ ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ เปื้อนไปหมดนะฮะยางมะตอยเต็มไปหมดนะครับ โดยเฉพาะในคานตรงนี้ หลายๆคนจะเห็นภาพก่อนหน้านี้นะว่าโอ้โห รอยไม่ได้รอยยางมะตอยเพียบนะครับ มาเต็มไปหมดนะฮะเกาะทุกส่วนที่สามารถจะเกาะได้นะครับสปงสปริงเกาะหมดนะครับ นี่พวกเซนตรงเซนเซอร์ข้างหลังนี่ตรงนี้คือยางมะตอยเกาะหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ออกได้ค่อนข้างจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่ะพาไปดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นซึ่งจะบอกว่าค่อนข้างเล็กน้อยนะไม่ค่อยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อ่ะมุดลงมาดูข้างล่างด้วยอ่าในส่วนของข้างล่างนี่ก็ ค่อนข้างสวยงามนะครับ อ่าท่อเธอสวยงามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของคานสวยงามเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้ทำกันแค่ฝั่งเดียวนะ เราทำฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีค่าฟงค่าฝุ่นนะอันนี้ก็สวยงามนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็โชคดีที่ไม่โดนยางมะตอยทั้งสองฝั่งนะครับ งานผมก็น้อยลงนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยแค่ล้างช่วงล่างอย่างเดียวก็กินเวลาพอสมควรแล้ว มียางมะตอยมาฝั่งหนึ่งนี่จะบอกว่าใช้เวลากัน เยอะกว่าเดิมตั้งเยอะนะฮะ อ่าตรงนี้นะครับก่อนหน้านี้ที่หลาย ๆ คนก็จะเห็นนะ ว่ามีคราบเต็มหมดเลยเดี๋ยวผมส่อง ตอนนี้นะครับสวยงามมากๆขึ้นแล้วนะครับโช้คเชิร์กสะอาดสะอ้าน นะครับ ใหม่เหมือนเดิมนะครับ กับช่วงล่างของ Lexus นะครับ จะบอกว่าคันนี้ถ้าจะเป็นรถใหม่เลยดีกว่านะ รถใหม่มากๆนะแล้วก็ทางลูกค้าน่าจะไปลุยยางมะตอยมาแล้วทำใจไม่ได้อะ อันนี้บอกเลยว่าคงจะทำใจไม่ได้นะครับเป็นผมผมก็ทำใจไม่ได้ครับ เอาออกก่อนก่อนที่มันจะสายนะครับ เป็นวิธีที่ถูกต้องแล้วนะฮะแล้วก็สำหรับคันนี้โคตรโชคดีนะครับ ที่ทางลูกค้าเนี่ยเป็นแรปใสกันรอยมันเรียบร้อยแล้วนะฮะทางด้านข้างๆเนี่ยก็เป็นอะไรที่เอาออกค่อนข้างง่ายนะฮะก็ออกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวยงามเหมือนเดิมนะครับ Lexus ตัวนี้ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อยนะพาไปดูกันอีกหนึ่งอันนะฮะตรงล้อนะครับ เดี๋ยวล้อฝั่งนี้ยกให้ดูข้างหลังเลยดิ นะครับนี่อันนี้ล้อฝั่งที่เอ่อ ขวาหน้านะครับ ทางด้านหลัง นี่เรียบร้อยสวยงามนะครับก่อนหน้านี้ก็จะมียางมะตอย รอบวงเลยนะครับอันนี้ออกมาค่อนข้างดีเป็นล้อใหม่แล้ว พาดูล้อหลังนี้นิดนึงนะ อยากเห็นให้ลูกค้าได้เห็นชัดๆเลย นะครับ นี่นะครับสวยงามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตำแหน่งไหนก็ตำแหน่งนั้นนะครับเราก็ยังคงวางที่ตำแหน่งเดิมฝั่งนี้ไม่น่ากลัวครับล้อฝั่งนี้ไม่น่ากลัวเพราะว่าเป็นล้อฝั่งที่นะฮะไม่โดนยางมะตอยนะครับนี่ก็ออกมาสวยงามปกติเลยนะครับแต่เราก็ล้างจนเรียบร้อยสวยงามนะครับ จะบอกว่าตอนนี้ก็จะบอกว่าส่งงานได้เลยดีกว่านะ ที่ท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะสำหรับรถ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย ตอนนี้นะลูกค้านะครับสามารถมาดูงานกันก่อนก่อนที่จะประกอบได้ครับแล้วก็เรายืนยันเรื่องของคุณภาพของตัวงานถ้าไม่พอใจเนี่ยก็ทำให้ใหม่ นะครับไม่ยินดีคืนเงินนะเพราะว่าเราทำงานไปแล้วนะครับ ไม่ยินดีคืนเงินถ้าเราทำงานไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็สภาพใหม่เหมือนเดิม ลูกค้าก็สบายใจได้อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวลูกค้าจะเดินทางมา ดูด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ เสร็จสิ้นเอออีกอย่างหนึ่งจะพาดูช่วงล่างก่อนยังไม่ดูช่วงล่างเลยนะ อ่า ขอกลับกล้องนิดนึงนะครับอ่านอกจากว่าตรงในส่วนของโช้คและซุ้มล้อแล้วเนี่ยเรามีช่วงล่างด้วยนะช่วงล่างเราก็ทำความสะอาดให้นะเห็นไหมนะครับอ่าลืมเลยนะครับจุดประสงค์หลักคือการล้างช่วงล่างนะครับ ก็ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เห็นไหม คือคันนี้เป็นรถใหม่ครับ โชคดีมากที่เป็นรถใหม่ แล้วก็ทำงานได้ไม่ยากเท่าไหร่ แต่ลูกค้าก็จะเลือกที่จะ ล้างยางมะตอยทั้งทีก็เอาออกให้หมดเลยแล้วกันครับทำให้ใหม่เหมือนรถใหม่ป้ายแดงไปเลยนะครับ ก็ออกมาที่ค่อนข้างดีนะครับเพลาเพลโคตรใหม่นะครับ สะอาดใหม่เหมือนเดิมนะครับ ท่อเป็นสนิมอันนี้เป็นปกติแล้วนะฮะ จะมียางมะตอย คราบยางมะตอยเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เป็นไร นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นนั่นนะออกไม่ได้แล้วนะเพราะว่ายางมะตอยมันเจอความร้อนมันก็จะกลายเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ นี่ ตรงนี้ใหม่มากครับ ใหม่จริงๆอ่ะคือคันนี้เป็นรถใหม่เลยอ่ะ แทบแทบจะแบบ ไม่มีความเก่าให้เห็นเลยอ่ะแล้วก็ไปโดนยางมะตอยมาก่อนหน้านี้มันก็เลยเป็นลักษณะที่ท่านเห็นนะครับเป็นผมผมก็ทำใจไม่ได้นะฮะ โอเค ออกมาข้างนอกแล้วโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะมิกกี้เสร็จแล้วสวยขอขอบคุณ ท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับมาเลือกใช้บริการกับเรานะครับ RPM Auto Detailing วันนี้สวัสดีครับ